เรื่องของวิกฤตฝุ่น PM 2.5 บ้างดีกว่า ตอนนี้ที่เชียงใหม่หนักจริงๆพี่กรณ์ท่านผู้ชมเพราะว่าสลับขึ้นอันดับ
ค่ะ ใช่
1 อันดับ 2 ของโลก เรื่องของอากาศยอดแย่นะ
ค่ะมัน
ไม่ใช่เรื่องน่ายินดี
ไม่ดีเลย
นะฮะ คือพอไปดูอันดับที่เขามีการจัดอันดับเนี่ย บางประเทศก็ขึ้นมาอันดับ 1 บ้าง แล้วก็หายไป ขึ้นมาอันดับ 2 บ้างหายไป แต่เชียงใหม่อะอยู่บนเนี้ย อยู่บนหอคอยเนี่ย
คือเราสลับกับอินเดียอะไรแบบเนี้ยตลอดเลยนะคะ
1 2 อยู่แบบเนี้ย ใช่นะฮะ เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นวิกฤตที่มันส่งผลต่อสุขภาพอย่างรุนแรงนะครับทำให้ณตอนนี้คณะแพทย์มช.เขามีการเปิดวอร์ดปลอดฝุ่นที่อาคารหอผู้ป่วยเพื่อลดผลกระทบเรื่องของฝุ่นแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมไปดูสภาพในห้องผู้ป่วยในหอผู้ป่วยสุจินโนโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับที่มีทั้งหอพักผู้ป่วยแบบปรับอากาศและไม่ปรับอากาศ ปัญหาก็คือหอพักผู้ป่วยแบบไม่ปรับอากาศเนี่ยจะต้องมีการเปิดหน้าต่างถูกไหมครับเพื่อระบายอากาศ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเข้ามาในอาคารหอผู้ป่วย ทางโรงพยาบาลก็เลยมีแนวคิดในการแก้ปัญหา โดยการสร้างความดันภายในอาคารให้สูงกว่านอกอาคาร ลดพื้นที่ช่องเปิดให้เหลือน้อยที่สุด
อืม
แล้วก็เติมอากาศเข้ามาด้วยระบบกรองอากาศแบบใช้ฟิลเตอร์ 3 ชั้น ส่วนหน้าต่างสำหรับระบายอากาศที่เหลือนะครับ มีการติดตั้งม่านกันฝุ่นนาโนไฟเบอร์ พร้อมทั้งติดตั้งเซ็นเซอร์วัดปริมาณฝุ่นภายในอาคารเพื่อติดตามสถานการณ์แบบเรียลไทม์และตั้งเป้าว่าจะขยายพื้นที่หอผู้ป่วยปลอดฝุ่นให้มากขึ้นตามลำดับต่อไปนะครับ โอ้เชียงใหม่คือตอนนี้หนักจริงๆ
หนัก
คราวนี้เราไปดูสถานการณ์วิกฤตฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้ว นับตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมา 1 มกราคมถึง 15 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่ 30,339 คน
ค่ะ
ตัวเลขเนี่ยมากกว่าปีที่แล้ว 1 เท่าตัว นั่นหมายความว่าปีที่แล้วเนี่ยมีประมาณหมื่นกว่านะฮะหมื่นกว่าคนที่ได้รับผลกระทบต้องเข้าโรงพยาบาล
อืม
แต่ปีนี้ทะลุมา 30,000 กว่าคนเลยนะครับ
โอ้โฮ
ส่วนใหญ่มีอาการอะไรบ้าง ก็มีการภูมิแพ้กำเริบ
ค่ะ
เยื่อบุจมูกอักเสบ โรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน เยื่อบุตาอักเสบ โรคหอบหืดเลือดกำเดาไหล อันนี้เห็นกันบ่อยโดยเฉพาะเด็กๆโรคถุงลมโป่งพองตามลำดับนะฮะ
ใช่ อ๋อ น่ากลัวมากค่ะ มาดูข้อมูลรายงานจากกรมควบคุมมลพิษเมื่อสัก 9 โมงเช้าวันนี้นะคะ ปรากฏว่าค่าฝุ่น PM 2.5 สูงสุดอยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่โอ้โห
นี่ไง
นี่มันแดงจนน่ากลัว
ครับ
155.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร รองลงมาคืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย 144.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน 136 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อำเภอลี้จังหวัดลำพูน 135.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน 129.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เชียงดาวนี่หนักจริงๆนะคะ
อยู่กันยังไงครับเนี่ย
ค่ะ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพนะครับ ไปตรวจสอบดูพบว่าไม่มีเขตไหนที่ค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐานนะครับ เพราะว่าค่ามาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่ว่าไปตรวจสอบค่าฝุ่นเนี่ยจุดที่มีฝุ่นสูงสุดอยู่ที่จตุจักรนะครับ ค่าอยู่ที่ 10.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่ว่าพื้นที่อื่นก็เป็นสีเขียวช่วงนี้กรุงเทพอากาศดีนะครับ
ค่ะ